สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่า จะมีวิธีการโพสต์นะครับ บนแฟนเพจของเรายังไงนะครับ ให้นะครับตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับ มากที่สุดนะครับผม เนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราไม่กำหนดกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ก็จะอัตราการเห็นนะฮะของสมาชิกบนแฟนเพจของเราเนี่ยจะน้อยมากนะครับ เราเลย จำกัดกลุ่มเป้าหมายไว้นะครับ เพื่อให้โพสต์ของเรานะฮะตรงนะฮะกับ กลุ่มของสมาชิกในแฟนเพจของเรามากที่สุดนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สมมุติผมจะโพสต์สักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือหน้าแฟนเพจนะครับผม ลองไปหาคอนเทนต์มาโพสต์นะครับ หรือว่าบริการของเรานะครับ ผมเอาบริการนี้แล้วกันนะครับ บริการ Network Server และ Hotspot นะครับ Copy URL ตรงนี้มานะครับเอามาวางเลยนะฮะเอามาวางตรงนี้ นะครับ รอสักพักหนึ่งนะฮะให้Facebook นะฮะไปดึงนะฮะลิงก์ขึ้นมาโชว์นะฮะถ้าถูกต้องจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็อาจจะ ใส่นะครับ ข้อความนะครับ title นะฮะแล้วก็เนื้อหาสักนิดเล็กน้อยนะฮะลงไปนะครับสมมติเราตรงนี้มาเลยนะครับ วิธีการกำหนดนะครับ ให้กำหนดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่เป็น รูปนะฮะที่เป็นเป้ารูปเป้าหมายนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ก็สามารถนะฮะ เลือกนะฮะเป้าหมายได้นะครับ ว่าเราจะเอา ข้อความตรงนี้นะฮะไปถึง กลุ่มคนกลุ่มใดนะฮะบนในแฟนเพจของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ฟรีนะฮะไม่เสียเงินนะครับผมลองเลือกอายุสัก 30 แล้วกันนะครับ แล้วก็อายุถึงสัก 50 แล้วกัน เพื่อที่จะให้แคบลงนะครับ สมมติว่า ในการโพสต์1ครั้งนะครับ มีคนเห็นโพสต์ของเราเนี่ย100 คนนะครับ ซึ่ง 100 คนเนี่ยต่อไปถ้าสมมติเรา จำกัดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ100 คนนั้นก็จะอยู่ในกลุ่มของ เป้าหมายที่เรากำหนดไว้นะครับ อายุกำหนดนะฮะเพศอะไรนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้ผมแคบลงมานะฮะเอาเฉพาะอยู่ในกรุงเทพมหานครก็พอนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะในรัศมี มากกว่านี้ก็ได้นะฮะปรับไปนะฮะเอาสัก60อะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะ60 กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเลือกจังหวัดอื่นๆก็ได้นะครับ แต่กำลังจะบอกว่ายิ่งแคบเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับโพสต์นี้เราอาจจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ พรุ่งนี้นะฮะเราอาจจะโพสต์ไปที่จังหวัดอื่นบ้างก็ได้นะครับโดยที่เป็นโพสต์เดียวกันนะครับเพื่อเราจะได้ติดตามดู feedback ของเรานะครับว่า มีลูกค้าจากจังหวัดไหนนะครับโทรเข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามานะครับผมแล้วก็กดบันทึกไปเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะได้แล้วนะครับ ทำเลที่ตั้งนะครับอยู่กรุงเทพนะครับ อายุ 30-50 ปีนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติเรามีสินค้านะครับก็อย่าลืมนะฮะแท็กสินค้าไปด้วยนะฮะปุ่มข้างๆกันนะฮะเป็นรูปนี้นะครับ สินค้านี้ก็จะเวลาเราโพสต์ไปนะครับก็จะมีคนเห็นว่าเรามีสินค้าและบริการอะไรบ้างนะครับผมลองเลือกสัก3อันนะครับ ก็จะได้นะครับสินค้าด้วยนะฮะกำหนดกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับแล้วก็โพสต์ได้เลยนะครับโพสต์ นะครับ นะครับข้อความของเรานะครับก็จะไปโผล่นะครับ ในนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับโดยที่แฟนเพจของเราก็ต้องเป็นสมาชิกนะฮะในเป้าหมายที่เรากำหนดด้วยนะครับ เขาก็จะเห็นของเรานะครับผม นะฮะ บทความนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ลองใช้ดูนะฮะ สมมติคนที่ขายของนะครับอาจจะโพสต์1โพสต์สำหรับคนกรุงเทพนะครับ ต่อไปอาจจะโพสต์อีก กลุ่มคนของระยองอะไรอย่างนี้ชลบุรีอะไรนะฮะในเมืองใหญ่ๆนะครับลองดูว่า จะมีนะครับ ลูกค้านะฮะมาจากที่ใดบ้างนะครับผมเราก็จะได้ทำการเก็บรวบรวมนะครับ ลูกค้าของเราต่อไปนะครับผม ฝากติดตามนะครับแฟนเพจด้วยนะครับผมหรือมี ข้อความสงสัยอะไรตรงไหนนะฮะให้แอดไลน์มาได้เลยนะฮะที่นี้นะฮะ@ นะฮะ siamfocus.com นะครับผมขอบคุณครับ